ถึงจะไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อย่างที่ผมเฝ้ารอ แต่ก็ใกล้เคียงมาก ก็น่าจะได้เห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ trailer เปิดตัวสุดบ้าระห่ำของ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ในเรื่องของความประทับใจหรือว่าอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีในวิดีโอตัวหน้า ที่จะเป็นในช่วงของ gameplay trailer พร้อมกับรายละเอียดเกมการเล่นแบบเต็มสูบ แต่สำหรับวิดีโอนี้เรามาดูรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนว่าภาคนี้เขามีอะไรมาโชว์บ้าง มาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องก่อน Battlefield สองพันสี่สิบสอง ดำเนินเรื่องตามเลขปีของชื่อเกมเลย นี่คือช่วงเวลาที่โลกประสบกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างหนัก พื้นที่หลายจุดถูกน้ำท่วม ทำให้ทรัพยากรกับพื้นที่อยู่อาศัยถูกทำลาย รัฐบาลในหลายประเทศไม่อาจกู้วิกฤตจนกลายเป็นประเทศล่มสลาย เหล่าผู้คนจากประเทศล่มสลายต่างถูกขนานนามว่าพวก non-patriot หรือเรียกสั้นๆว่า no-pads ถึงพวกเขาจะไม่มีประเทศแล้ว แต่พวกเขาก็คือพลเรือน เกษตรกร วิศวกร และก็ทหารที่ต่างก็พยายามเอาชีวิตรอด แต่ท่ามกลางวิกฤตครั้งนี้ สหรัฐอเมริกากับรัสเซียก็ได้เปิดฉากสงครามชิงอำนาจ เหล่า No-Pads จากทั่วทุกมุมโลกก็ได้เข้าร่วมกับทั้งสองฝ่าย เพื่อที่พวกเขาจะได้มีที่ยืนบนเวทีโลก ถ้าหากว่าฝั่งที่เขาเข้าร่วมเป็นฝ่ายชนะสงคราม บอกก่อนเลยว่า Battlefield สองพันสี่สิบสอง ไม่มีโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ในภาคนี้ทีมงานเขาตัดสินใจเลยว่าสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีที่สุดยังไงมันก็คือ Multiplayer เขาเลยตัด Single Player ทิ้งไปเลย แล้วมาโฟกัสที่การสร้าง Multiplayer อย่างเดียว แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นเกมที่ไม่มีเนื้อเรื่อง ในคราวนี้เขาจะใช้วิธีการเล่าเรื่องผ่าน lore ผ่านแผนที่ที่เราเล่น และเรื่องราวมันจะดำเนินไปเรื่อยๆ ตามการอัปเดตของ Battle Pass แต่ละซีซั่นจะมีเรื่องราวใหม่ๆ อัปเดตเข้ามาตลอด ง่ายๆ คือเขาหันมาใช้การนำเสนอในสไตล์ของหลายๆเกมที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้ ในด้านคอนเทนต์เขาก็ใช้วิธีเดียวกัน ในการอัปเดตของ Battle Pass มันจะมีของบางอย่างที่มาแบบฟรีอัปเดต หรือบางอย่างก็ต้องมีการจ่ายเงินเพื่อปลดล็อก แต่หลักๆ แล้วพวกคอนเทนต์อย่างแผนที่ใหม่ อาวุธใหม่ ยานพาหนะใหม่ ของพวกนี้จะยังไม่มีการคิดเงิน ทุกคนจะได้เล่นเท่ากันหมด ส่วนพวกของแบบแต่งองค์ทรงเครื่องนี่อันนี้ต้องว่ากันอีกที เท่าที่ดูจาก trailer หลายคนคงจะนึกย้อนกลับไปหาภาค สี่ ใช่ไหมครับ มันเหมือนเป็นภาค สี่ ที่ล้ำขึ้นมาหน่อย แต่การดีไซน์ของภาคนี้ต้องบอกเลยว่ามันใหญ่ขึ้นในทุกด้านเลย เอาง่ายๆ อย่างแรก ในเวอร์ชัน พี ซี PlayStation ไฟว์ แล้วก็ Xbox Series X เราจะได้เล่นกันในสเกลสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน สอง เท่าจากจำนวนสูงสุดของภาคที่ผ่านๆมา ส่วนในเวอร์ชัน PlayStation โฟร์ กับ Xbox One จะยังเล่นกันในสเกลเท่าเดิม นั่นก็คือสูงสุด หกสิบสี่ คน แต่ละแผนที่จะมีการปรับขนาดตามโหมดกับจำนวนผู้เล่น และด้วยสเกลระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนเนี่ย บอกเลยว่ามันทำให้แผนที่ใหญ่กว่าภาคก่อนๆแบบใหญ่เป็นบ้าเลย คือถ้าเปรียบง่ายๆ ใครจำแผนที่หนึ่งของภาค ห้า ได้ที่มีชื่อว่าฮามาดา คือ map นั้นเนี่ยก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ ในภาคนี้เขามีแผนที่ที่ใหญ่กว่าฮามาดาเกือบ สอง เท่าตัว ในระดับตารางกิโลเมตร ผมไม่บอกชื่อแผนที่ไม่บอกขนาดที่ชัดเจนแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ได้เห็นเอง และอีกจุดที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นแบบสุ่ม ถ้าใครยังจำกันได้ในภาค Battlefield หนึ่ง ที่บางฉากมันจะมีสภาพอากาศเปลี่ยน มีฝนตก มีพายุทรายเข้า นั่นแหละครับ ระบบเดียวกัน แต่มันจะอันตรายกว่านั้น เพราะมันอาจจะเป็นพายุทอร์นาโด ทั้งรถถังเครื่องบินโดนดูดหมด โดนปั่นกันเป็นเครื่องซักผ้าเลย แต่ในเมื่อนี่คือเกม Battlefield เหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะกลายเป็นโอกาสให้เราทำอะไรบ้าๆบอๆ อย่างแบบอาศัยแรงเหวี่ยงของทอร์นาโด เปิด wingsuit แล้วทะยานขึ้นฟ้าไปซัดกับเครื่องบิน คือในภาคนี้เขาโอบรับความบ้าเลย ไอ้ moment แบบ Only in Battlefield มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว ใครที่เล่นภาคก่อนๆมาต้องเคยเจอสัก moment หนึ่งในภาคนี้เขาเลยสร้างโอกาสที่ทำให้เกิดจังหวะแบบนี้ได้ง่ายขึ้น ในด้านโหมดการเล่นทาง อี เอ เขายังไม่มีการประกาศทั้งหมด แต่เขาประกาศแล้วว่าจะมีโหมดให้เราเล่นแน่ๆ คือ Conquest กับ Breakthrough Conquest ก็คือโหมดยึดธงปกติที่เราเล่นทุกภาค แต่ในภาคนี้มันมี twist อะไรนิดหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้ กับโหมด Breakthrough ที่เราชื่นชอบกันมาตั้งแต่ บี เอฟ หนึ่ง และอย่าลืมว่าในภาคนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ รับประกันว่าเละเทะแน่นอน แต่จะเละในทางที่ดีหรือไม่ดีคงต้องลองเล่นเองดูก่อน แต่ณเวลานี้ทางผู้พัฒนาเขาบอกแล้วว่ายังมีอีก สอง โหมด ที่จะมีการประกาศรายละเอียดอีกทีในอนาคต โหมดแรกมีชื่อว่า Hazard Zone นี่คือโหมดที่เน้นการเล่นแบบหมู่รบ เป็นอีกประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกับโหมดอื่นๆ และทางผู้พัฒนาก็ย้ำชัดหลายรอบมาก ว่านี่ไม่ใช่ Battle Royale จะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามกันดู กับอีกโหมดหนึ่งที่เรายังไม่รู้ชื่อเลย แต่จะได้รับการเปิดตัวเร็วๆนี้ในงาน อี เอ Play ของเดือนกรกฎาคม นี่คือโหมดที่สร้างโดยทีม DICE แอล เอ ที่พวกเขาบอกเลยว่าถ้าใครเป็นแฟน Battlefield เล่นกันมาหลายภาค นี่คือโหมดที่จะเป็น fan service มันจะเป็นโหมดแบบไหนก็มารอดูพร้อมกันในงาน อี เอ Play Live ของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับวิดีโอตัวนี้เราก็ขอจบรายละเอียดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แต่บอกก่อนว่ายังไม่จบนะครับ เพราะหลังจาก gameplay trailer ที่จะปล่อยในวันที่ สิบสาม มิถุนายน เราจะมีวิดีโอรายละเอียดเกมการเล่นกับความประทับใจแรกของผมออกมาให้ชมกันอีกตัวหนึ่ง ยังไงก็รอติดตามกันได้เลย แต่ขอหน่อยเหอะ ความประทับใจแรกของ trailer เปิดตัว โคตรบ้าเลยครับ ให้ตายเหอะ